สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ คืนวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โบโลญญาเฉือนชนะเลเช่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อูดิเนเซ่แพ้ยูเวนตุส ศูนย์ ประตูต่อสอง มอนซาแพ้เอซีมิลาน ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง คืนวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นาโปลีแพ้อตาลันตา ศูนย์ ประตูต่อสาม โตริโนแพ้ฟิออเรนติน่า ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เวโรนาเฉือนชนะโรม่า สาม ประตูต่อสอง ขณะที่อินเตอร์มิลานเฉือนชนะเวเนเซีย หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คืนวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปาม่าแพ้เจนัว ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เอมโปลีชนะโคโม หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และลาซิโอชนะกายารี สอง ประตูต่อหนึ่ง สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นาโปลีนำเป็นจ่าฝูงนะคะ จากการลงแข่งขันไป สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี ยี่สิบห้า แต้มค่ะ อินเตอร์มิลานอันดับที่สองนะคะ สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี ยี่สิบสี่ แต้ม อตาลันตาอันดับที่สามค่ะ มี ยี่สิบสอง แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่สี่คือฟิออเรนติน่า และอันดับที่ห้าคือลาซิโอนะคะยี่สิบสอง แต้มเท่ากัน แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย ส่วนยูเวนตุสอันดับที่หกมี ยี่สิบเอ็ด แต้มค่ะ อันดับเจ็ด เอซีมิลานลงแข่งไป สิบ นัดมี สิบเจ็ด แต้มนะคะ อันดับที่แปด อูดิเนเซ่ สิบเอ็ด นัดมี สิบหก แต้ม อันดับเก้า โบโลญญา สิบ นัดมี สิบห้า แต้มค่ะ โตริโนอันดับที่สิบ มี สิบสี่ แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่สิบเอ็ด คือเอมโปลีนะคะ อันดับที่สิบสอง โรม่าค่ะ มี สิบสาม แต้ม อันดับสิบสาม เวโรนามี สิบสอง แต้ม อันดับสิบสี่ ปาม่ามี เก้า แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับสิบห้า คือโคโม กายารีอันดับที่สิบหก และเจนัวอันดับที่สิบเจ็ด นะคะ ส่วนมอนซาอันดับที่สิบแปด มี แปด แต้ม เท่ากันกับอันดับสิบเก้า เวเนเซีย และอันดับที่ยี่สิบ คือเลเช่ค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป สิบเอ็ด ประตู ตามมาด้วยมาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานที่ยิงไป เจ็ด ประตู อเดโมลาลุกแมนจากอตาลันตายิงไป หก ประตู เท่ากันกับดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสนะคะ และคริสเตียนพูลิซิชจากเอซีมิลานยิงไป ห้า ประตูค่ะ ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบสอง กันนะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เจนัวลงสนามพบกับโคโมในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลเช่พบกับเอมโปลีในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เวเนเซียพบกับปาม่าในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา กายารีพบกับเอซีมิลานในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ยูเวนตุสพบกับโตริโนในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตาลันตาพบกับอูดิเนเซ่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ฟิออเรนติน่าพบกับเวโรนาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โรม่าพบกับโบโลญญาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา มอนซาพบกับลาซิโอในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา และอินเตอร์มิลานพบกับนาโปลีในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ